มาติดตามสภาพอากาศฝุ่นละอองในพื้นที่ประเทศไทยของเรากันก่อนเลยค่ะ ซึ่งสภาพอากาศในพื้นที่ประเทศไทยของเรานะคะ สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ค่ะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากทีเดียวนะคะ ทั่วทั้งประเทศค่ะ ดูในส่วนของภาคเหนือกันก่อนนะคะ ในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ฝุ่นละอองในอากาศค่ะ PM 2.5 อยู่ที่ 4.8 ถึง 27.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ มาดูในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ฝุ่นละอองในอากาศอยู่ที่ 9.0 ถึง 31.0 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ทางด้านภาคกลางและภาคตะวันตกนะคะ ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ฝุ่นละออง PM 2.5 ในอากาศนะคะ อยู่ที่ 5.9 ถึง 23.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทางด้านภาคตะวันออกค่ะ ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ฝุ่นละออง PM 2.5 ในอากาศอยู่ที่ 6.2 ถึง 17.7 นะคะ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากเช่นเดียวกันค่ะ ปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 ในอากาศอยู่ที่ 10.0 ถึง 25.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ทางด้านภาคใต้แน่นอนว่าเกณฑ์ของภาพรวมฝุ่น PM 2.5 อยู่ในเกณฑ์ดีมากเช่นเดียวกันนะคะ ฝุ่นละอองอยู่ที่ 8.9 ถึง 11.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ แล้วก็คาดการณ์ว่าในพื้นที่สภาพอากาศนะคะ ทั่วทั้งประเทศไทยช่วง 1-2 วันข้างหน้านี้ค่ะ ปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มนะคะ ลดลงหลายพื้นที่ทีเดียวค่ะ